ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามีภารกิจเนาะต้องออกไปซื้อของนะ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงกันเสร็จนั่นก็คืออาวัสดุนะครับที่จะต้องใช้ในการทำประตูหน้าร้านพี่เอกเนาะนี่ครับสิก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกับรถของพี่นายเนาะเมื่อกี้ลูกค้าพี่เอกนะตัวน้อยนะกำลังจะมาซื้อของเห็นผมยืนอยู่เดินกลับเลยนะพี่
เด็กจำนะเด็กจำ
พี่ก็เลยขาดรายได้ไปเลย
ของน้ำก็เป็นของตัวเองนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันดีกว่า
อ่า
นั่งข้างหลังดีกว่าว่ะ
ผมนั่งหลังว่ะ
หืมไม่นั่งหน้าเหรอ
โอ้ยแดดแดดจะอบแล้วน่ะ
ขึ้นหน้าดีกว่ามั้งแดดแรง
เหรอ
พี่ก็อยู่ในนรก
ขนาดนี้
แดดมันแดงนะ
เออข้างหน้าได้อยุ่นี่
ผมมีซูทผมไม่กลัว
นะมันมีร่ม เดี๋ยวมันก็หรือเปล่า
พอดีว่าผมจะขับโดรนบินตามรถอะนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขึ้นหน้ากับพี่เอกก็ได้ หรือเปล่าไม่รู้
ซูทผมมีซูท
สวัสดีครับท่าน
อ่ะไปเดี๋ยวรอทีมงานขึ้นก่อนหึอะไรเหรอ
อ่าเดี๋ยว ลืมขากล้อง
อ๋อ
ลืมของสำคัญได้
เห็นไหม
หนาว
ยังไง
โชคดีที่ผมช่วยนึกนะนี่
นะตอนนี้เราก็จะเดินทางนะครับ ไปซื้อประตู
หึไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวล้มไม่ต้องวิ่ง
เออนี่เหรอ คนนี้เหรอไม่กล้ามานะ
ไม่ใช่ดูคนโดนเข้าบ้านแล้ว เมื่อกี้ไม่กล้ามา
อย่างที่ยังต้องซื้อเดี๋ยวไปดูกันว่า
เห็นทีม YouTube เยอะอะเด็กไม่กล้ามาซื้อ
อือฮึ
ร้องไห้
หรือเปล่า
ขนมเลย
เด็กฝังจัดอ่ะ
คืออ่าเหตุผลที่เราต้องไปรอบนี้จะเปลี่ยนร้านดู
อืม
จะพาทุกๆคนไปดูร้านใหม่เผื่อจะเจอ
ลองร้านใหม่ด้วย
อ่าว่าราคงราคาเป็นยังไงนะ
ลองรัดใหม่ อืม
เออแบบไหนกันแบบนี้นะ
ราคาอาจจะแพงกว่า
อือฮึ
หรือว่าเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยน location ไปดูว่า
แพงกว่าหรือถูกกว่า
เออของมีเยอะกว่าไหมอะไรยังไงนะไปดู
ไป งั้นเดินทางกันเลยดีกว่า เดี๋ยว
เอาขึ้นหน้าดีกว่ามั้ยมันจะร่มหน่อย
อายอนี่ขนาด
ยัง
เปียกนั่งไหน
อ่านั่นก็ได้มา
มา งั้นเข้ามา
เออมาเออเอา
โอ้แทบละลาย
เออเฮ้ยเย็นข้างในผมนั่งตั้งนานไม่เป็นไรเลย
ผมแย่เข้ามานิดเดียว รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเฮ้ยเดี๋ยวลมลนอันรถวิ่งก็สุดยอดแล้วดิ
ใช่ไหม
โอเคเนาะเดินทางเนาะ
ไปออกเดินทางครับผม
โอเคทุกท่านเดี๋ยวเดินทางนะฮะ
อุ้ย
โอ้สุดยอดเลยเสียงประตูหนักแน่น
มา
อืมเย็นแล้วนี่ลมมาแล้วนี่
เนาะ
ก็จะเดินทาง
โอ้ลมมันมานี่เราไปโน่นเลยเนาะเอาบอกกลางคืน
หนาวเลยบ้านค่อย
มันร้อนนะผมว่า
บ้านค่อยหนาวเลยบ้านค่อย
บอกบ้านคอยคือคือร้อนนะ
หนาวบางทีจน
ด้านหลังจะมีโกโกไลท์กับน้องเอิร์ธนะฮะ เมื่อกี้ชวน
ไม่เอาเก้าอี้ไปนั่งอะ
ชวนนั่งหน้าแล้วแต่ว่าสองคนเขาอยากชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ
สองคนนะ
ใช่
อ่ะผมกับพี่เอกก็เลย อ่า เฮ้ย โอ้โหนึกว่าประตูหลุด
อ่า มันเป็นระบบ
ตกใจหมดเลย
มันเป็นระบบของเขา
ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่จุดหมายเลยครับ
เนาะ
อืม
เอาเอา
ไปเลย ไปเลย
ทางเข้ามันก็ทางออกพอดีเนาะ
นี่สิ
อ่า
นะ
ก่อนเราจะไปถึงร้านแล้วก็แวะปั๊มน้ำมันก่อน
ไป
ตามเราอยู่
สามสิบจุดเจ็ดห้า
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เนาะ
อือฮึ น้ำมันลงอยู่ช่วงนี้
มาแล้วมาแล้วเปิดใจให้ขี่เราเนี่ยนะจ๊ะทุกคนเพลงมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห มีเสียงเพลงด้วยนะ
เอาคุณ
FC
โอเค เดี๋ยวผมก็จะเติมมา
นี่
ครับผม
ไว้ด้วยสักหนึ่งร้อย
ช่วยช่วยๆกัน
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ
แบ่งปันกัน
FC พอดีมีเสียงเพลง
เรามีเพลงเนาะ
มีเพลงนิดหน่อย
มานะ
สักครู่นะฮะทุกท่านเราก็อาจจะพูดเสียงลงเสียงดังก็ว่ากันไปเนาะนะครับผม
อือฮึ ครับผมอะไร
ร้านหยุดครึ่งวัน ปิดพรุ่งนี้เช้า
ร้านหยุดครึ่งวันค่ะ
อ้า ว
ร้านเปิดพรุ่งนี้เช้า
ร้านหยุดครึ่งวันปิดพรุ่งนี้เช้าเอาเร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 า
เอา เฮ้ยป้ายขาวๆตรงนั้น FC
โอ้โหโอ้ my god
อ้ยาเดี๋ยวขออนุญาตส่องไปก่อน
เอ้ยเรารอพรุ่งนี้เช้าไหม
สวัสดีครับ
นะเราก็มาถึงแล้วนะทุกท่าน
เรามาถึงร้านแล้ว แต่ว่าร้านปิดท่านผู้ชม
เป็นไงบ้าง
ปิด
ฮะ
เป็นไงบ้างพี่เอก
โอ้โหร้านปิด
สุดยอด สุดยอด เบิร์ดคำสิเบ้าไอ้ย้อยเราก็
จากปากมันมาถึงนี่นะ
ออกไปดูก่อนไหม
ไป
ไปดูกันก่อน
ไปดูอาการก่อน
ตากลมตากแดดมานะ
เกิดอะไรขึ้น
อ่ะเปิดได้แล้วปะ
อุ้ยนาแลนะดำวันนี้วันอะไรนี่
นะครับ
วันเสาร์
โอ้ซาตากแดดกันมาจนหน้าเขียว
ใช่ ร้านหยุดครึ่งวันค่ะ
เปิด
ร้านเปิดพรุ่งนี้เช้าอ๋อวันนี้ร้านหยุดครึ่งวันแต่ว่าพรุ่งนี้
ไอ้ยา
แสดงว่า
เมื่อเช้าเปิด
เมื่อเช้าก็เปิดเราน่าจะมาเช้าเนาะ
เช้าเมื่อเช้าเปิด อืม เราไม่รู้ไง
ถ้ามาเช้าน่าจะได้อยู่
ไม่แต่โทรหาเขาเปิดสักแป๊บได้ไหมสักสิบนาที
อ่ะโอเคฮะก็ทำไงได้อ่ะก็ร้านร้านเขาปิดอ่ะ
ก็ต้องต้องกลับไปแหละ
เลือกแบบไว้ก่อนไหมเนี่ยแบบ
เอาแบบไหนอ่ะ เลือกสีเหรอ
อืมเลือกสีเลือกแบบไว้
นี่นี่
เดี๋ยวพี่ปุ้ยบอกว่าสีชมพูเนี่ย
ก่อนกันเลย นี่เขาเขาทำสีไว้เราดูแล้ว
เนี่ยสีชมพูปุ้ยเขาชอบสีชมพู
อืม
ชมพูดีไหม เขียว ส้มเหรอ
มันก็ดิ่นดีนะ
ฮะ
เด่นนะ
อยู่กลางนาเนาะ
อือฮึ
บ้านตัวบ้านสีขาวแล้วตัดกับสีชมพูเนาะ
อือฮึ
โอเคอยู่นะ
มันดูตัดขาวเลยชมพูตัดขาว
เนาะ ดึงขึ้นมาเลยเนาะ
หลังคาเหล็กอลูซิ่ง เหล็กกาวไนท์นะประตูม้วน
ใช่
หน้าต่างอลูมิเนียม
ของประตูมวลก็มีนี่
นี่
อืมเราไม่ได้เจอเขาเนอะเราจะได้ถามราคาประตูม้วนด้วย
PM
นี่ไงประตูม้วนก็น่าจะลักษณะประมาณนี้เนาะ
โอเคฮะ ก็
เขาเขามีประตูม้วนขายด้วยเนาะ
มาถึงแล้วก็
ใช่
ร้านหยุดนะฮะ
เฮลเลยไม่ได้ถามราคาเลย
แห้วเลยไม่ได้ซื้อเลย
หลังคาก็ไม่ได้เลย
แล้วเรายังไงเนี่ยกลับบอก
เออ น่าจะประมาณนั้นอะ
เออ นั่นพี่เอก
ฮะ
ศาลาน่ะ แนวทางเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยอย่า
เดี๋ยวค่อย ถ่ายเบอร์โทรเขาไว้ก่อน
อ๋อเอาเบอร์โทรเขาไว้ก่อนโหสุดยอดเลย
โอ้โหถ้ามีเบอร์โทรก็โทรถามน่าจะดีเนาะ
ไม่น่าเชื่อว่า อ่ะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราข้ามจากจังหวัดสกลเนาะมาจังหวัดนครพนมนะ FC แล้วทางก็ประมาณสิบกว่ากิโล
สิบกว่าโลเนาะ
จากร้านพี่เอกมา เพื่อที่จะมาซื้อในส่วนของแผ่นอลูซิ่งเนี่ยแบบนี้เลย ซึ่งเมื่อกี้พี่เอกก็เผยแล้วว่าพี่ปุ้ยอยากได้สีชมพูเนาะเป็นลอนลอนเรียบนะฮะลอนบาง นี่ เพื่อที่จะเอาไปทำในส่วนของอ่าบานประตูนะครับ ในส่วนของประตูด้านข้างและก็ด้านหน้า แต่ว่าเรามาถึงก็พบเจอกับอุปสรรคนะฮะ ร้านปิดครึ่งวันโอ้โหย
ต้อง กลับไปเชื่อมเหล็กต่อเนาะ
วันนี้ก็วันเสาร์เนาะถ้าว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ ร้านปิดแต่นี่วันเสาร์ <laughs> แต่ก็เนี่ยฮะปิดครึ่งวัน โอ้โหงานเข้าเลย
ในร้านข้างนอกก็ได้ยุทธา
ร้านโน้นบอก
เออ มาแล้ว
อ๋อไหนๆก็มาแล้วเอาไปเอายังไม่ไปอีกร้านหนึ่งสรุปไปดูร้านนั้นเนาะ
ไปเดี๋ยวผมไปก่อน อ่ะให้ทีครับ
ราคาอาจจะแบบห่างกันนิดหน่อยเนาะ
อืม ไม่เป็นไร
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
มาแล้วไง
ไหนๆเราก็มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องอาจจะไปดูร้านอื่นก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งนะท่านผู้ชม
ว่าร้านนี้ปิดครึ่งวัน
ร้านนี้ปิดเฉยเลย
นี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองเขาเพิ่งปิด
ไปแล้ว
เดินทางไปอีกร้านหนึ่ง
ไปเมื่อกี้ โอ้โห ยังไงก็ลุ้นนะว่าเราจะได้หรือเปล่าในส่วนของอลูซิ่งที่จะไปทำประตูเนาะเนี่ยท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุนะครับวันนี้
อืม
ลอนเล็กมันกว้างเท่าไหร่วะนะ
ลองวัดดูไหม
กว้างเก้าสิบ
เก้าสิบเหรอ
อืม
เก้าสิบใหญ่ไป ถ้าทำประตูโรงพยาบาลใหญ่ไป เอาเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดสิบตัดแล้วเนาะ
อืม
อืม ไป พี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเนาะ
เหลือเศษก็ไว้ยิงข้างๆใช้ได้หมด
ฝากช่วยกดไลค์นะฮะ กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ สวัสดีครับ